เดินทางไกล เดินทางไกล ไปไปสิไปไปสิไปด้วยกัน เหนื่อยอย่างไร ไม่เคยหวั่น พวกเรานั้นสามัคคี หนึ่งกิโลเมตรเดินไปรองเท้าสึกรองเท้าสึก รองเท้าทะลุเป็นรู รองเท้าทะลุเป็นรูอู้เดินทางไกล เดินทางไกล ไปไปสิไปไปสิไปด้วยกัน เหนื่อยอย่างไร ไม่เคยหวั่น พวกเรานั้นสามัคคี สองกิโลเมตรเดินไปรองเท้าสึกรองเท้าสึก รองเท้าทะลุเป็นรู รองเท้าทะลุเป็นรูอู้
แม้เส้นทางที่เดินมันจะลำบากยากเย็นแค่ไหน เราจะเดินต่อไปเพื่อให้ไปถึงจุดหมายปลายทาง ร้องเพลงกันให้ดังถึงมันจะเหนื่อยเราต้องฝึกฝน พวกเราต้องอดทนก็อยากจะรู้มันสักเท่าไหร่
เดินทางไกล เดินทางไกล ไปไปสิไปไปสิไปด้วยกัน เหนื่อยอย่างไร ไม่เคยหวั่น
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับเรามี Scout Camp กันนะครับของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองในวันนี้นะครับระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับณค่ายลูกเสือชั่วคราววัดไผ่ล้อมนะครับวันนี้เตรียมตัวเดินทางออกจากโรงเรียนตั้งแต่ตอนเช้านะครับหมอสองทุกคนเตรียมตัวพร้อมสัมภาระพร้อมนะครับนี่ระหว่างที่รอนะครับก็ถ่ายรูปเล่นกันไปนะครับครูอ้นก็วันนี้จะเดินทางไกลไปกับนักเรียนออกจากโรงเรียนไปยังวัดไผ่ล้อมนะครับก็ได้เวลาออกเดินทางนะครับก็จะมีฐานฟังนะครับให้นักเรียนฟังว่ามีเสียงอะไรนะครับต่อจากนั้นก็เดินทางต่อนะครับออกจากโรงเรียนมาแล้วก็จะไปที่อีกฐานหนึ่งนะครับระหว่างเดินทางก็สนุกสนานนะครับวันนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนตั้งแต่เช้าแต่นักเรียนทุกคนก็สู้นะครับคนก็สู้เช่นเดียวกันนักเรียนเดินเท่าไหร่ครูก็เดินเหมือนกันแหละนะครับก็ผ่านมาถึงอีกฐานนะครับก็จะเป็นฐานดมนะครับ ดมซิว่ามีอะไรบ้างนะครับทราบมาว่าเป็นสมุนไพรนักเรียนบางหมู่นะครับบางชุดตอบถูกทั้งหมดเลยนะครับเก่งมากแล้วก็มาฐานชิมนะครับการเอาชีวิตรอดถ้าเราไม่มีของกินเราชิมดูนะครับแล้วก็เดาว่าเป็นอะไรตุดมานะครับและทึกใจอีกครั้งหนึ่งก็คือฐานคำนะครับคำดูว่าในไหนี่มีอะไรไหผีหรือเปล่านะครับก็คำลงไปดูนะครับระหว่างที่รอเพื่อนก็ action ถ่ายรูปนะครับเดินทางกันต่อนะครับไปจนถึงด่านสุดท้ายนะครับแล้วก็ถึงที่หมายปลายทางฐานดูอีกฐานหนึ่งก็ถึงวัดแล้วนะครับที่หมายปลายทางที่เราจะพักแรมในวันนี้เปิดพัดลมออกมาเป่ากันร้อน สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองที่อยู่ค่ายลูกเสือนะครับวันนี้นักเรียนก็เรียนหลายวิชาเลยนะครับในการอยู่ค่ายนะครับแต่ว่าครูอ้นก็มาบุกนะครับค่ายลูกเสือในช่วงของการทำอาหารนะครับมาดูว่าลูกเสือเนตรนารีของเราทำอะไรกินบ้างนะครับเด็กๆเก่งมากนะครับถึงแม้ว่าจะเกิดอยู่ในยุคที่มีอาหารปรุงสำเร็จหรือพร้อมรับประทานในร้านสะดวกซื้อต่างๆมากมายแต่ว่านักเรียนก็ยังสามารถรังสรรค์ประกอบอาหารออกมาได้น่ากินในหลายเมนูเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นผัดเป็นต้มมียำด้วยนะครับแล้วก็หุงข้าวเก่งด้วยนะครับบางบางกลุ่มก็อาจจะแฉะไปบางบางกลุ่มก็อาจจะดิบแต่ก็เป็นสีสันของการอยู่ค่ายพักแรมอยู่แล้วนะครับที่จะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับตอนเย็นพลาดพรุ่งนี้เช้าอาจจะออกมาดีก็ได้นะครับดูนะครับว่าน่ากินขนาดไหนลองดูตามไปนี่ต้มจืดก็มีนะครับมีครกกับสากก็เอามาด้วยนะครับแบกกันมาจากบ้านเลยทีเดียวนะครับไข่เจียวไข่ทอดก็เป็นเมนูที่ขาดไม่ได้เมื่อเรามาอยู่ที่ค่ายพักแรมแบบนี้นะครับก็พอได้ประทังชีวิตกันไปชีวิตชาวค่ายอาจจะไม่ได้สะดวกสบายแต่ว่าเราก็ต้องเอาชีวิตให้รอดนะครับก็ขอชื่นชมลูกเสือทุกๆกลุ่มนะครับมีเวลาว่างก็มาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปกันสนุกสนานกันไปนะครับและช่วงเย็นวันนี้ก็จะมีการกิจกรรมรอบกองไฟนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มสองมาเข้าค่ายลูกเสือมาดูกันครับว่าเราทำอะไรกินกันบ้าง
สวัสดีครับครูอ้นยังอยู่ที่ค่ายลูกเสือนะครับคืนรอบกองไฟนะครับเป็นบรรยากาศของเมื่อคืนนะครับก็เก็บบรรยากาศมาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าถ่ายหลายกล้องของเรียนด้วยแล้วก็มือถือของตัวเองด้วยนะครับก็สนุกสนานกันไป ตามระเบียบของการรอบกองไฟนะครับที่ลูกเสือได้แสดงออกนะครับการแสดงละครแล้วก็สนุกสนานกันไปครับแล้วก็เช้ามาวันสุดท้ายนะครับ Day ที่สามวันที่สามนะครับ How do you do นะครับวันนี้ลูกเสือก็จะทำภารกิจเป็นวันสุดท้ายนะครับก่อนที่จะกลับบ้านนะครับวันนี้ก็หลากหลายกิจกรรมนะครับหลากหลายฐานที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้แล้วก็เก็บลายเซ็นจากคุณครูไปนะครับแล้วก็ถึงเวลาปิดกองแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับลูกเสือมสองผ่านทุกคนนะครับจบด้วยเพลงสามัคคีชุมนุมนะครับที่พวกเราทุกๆคนได้สำเร็จการเข้าค่ายแล้วในครั้งนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะครับแล้วเก็บของเตรียมตัวกลับบ้านได้นะครับของเยอะมากนะครับนึกว่าจะมาอยู่เป็นสิบวันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่านักเรียนเตรียมมาพร้อมนะครับการอยู่การกินต่างๆก็ดู perfect ไปหมดสำหรับครูอ้นเหมือนไม่ได้มาอยู่ค่ายเลยนะครับก่อนจะกลับบ้านก็เลยมาถามนักเรียนดูครับ
ออกจากค่ายไปสิ่งแรกที่จะทำคืออะไร
นอนครับ ไปเซเว่นครับ
เล่นเกมครับอยากเล่นให้สุดเลย
ส่วนครูอ้นกับครูเต็มก็เคลียร์ไฟล์รูปและวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับออกจากค่ายลูกเสือมาแล้วนะครับนอนหลับทั้งวันเลยทีเดียวนะครับตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปหาอะไรกินในช่วงบ่ายๆนะครับวันนี้ก็ไปกินข้าวขาหมูที่ร้านคุณป้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาเตรียมทำประเมินนะครับครูผู้ช่วยรอบที่สามนะครับกับเพื่อนๆครูผู้ช่วยแล้วก็กลับมาทำที่บ้านอีกรอบหนึ่งนะครับสู้กันต่อไปนะครับมีโอกาสได้ถามนักเรียนด้วยนะครับว่าออกจากค่ายลูกเสือไปเมื่อวานนะครับสิ่งแรกที่จะทำคืออะไรไปฟังกันครับ ออกจากค่ายลูกเสือไปสิ่งแรกที่จะทำคืออะไรครับ
อาบน้ำค่ะตัวเหม็นไม่ไหวแล้ว
นอนครับ
จะไปหาแมวครับ
นอนครับ
Okay.
ไปเที่ยวทะเล
ซักผ้า
เก็บของครับ
เล่นเกมครับ
นอนครับ หลับดีครับ
ไปหาแม่ครับ
เล่น TikTok ค่ะ ไปกินหมูกระทะค่ะ ไปกินส้มตำค่ะ
อ่านนิยายครับ ว้าวนอนครับ ไปเซเว่นครับ
ซักรองเท้าค่ะ ไปกินผัดไทยค่ะ
อาบน้ำครับนอนครับแล้วก็เล่นเกมครับอยากเล่นให้สุดเลย
ซักผ้าครับ
นอนครับผม
สวัสดีวันจันทร์อันสดใสครับทุกๆคนนะครับเช้านี้ตื่นมาด้วยความสดชื่นตั้งแต่เช้านะครับมาทำงานสแกนนิ้วเข้าทำงานตามปกติในเช้าวันนี้นะครับแล้วก็ทำหน้าที่ประจำวันถัดจากนั้นคือไปทักทายนักเรียนในทุกๆเช้าเหมือนเดิมนะครับวันนี้ไม่ได้เจอกันมาหลายวันเพราะครูไป ค่ายลูกเสือเพิ่งกลับมานะครับ ก็คิดถึงนักเรียนทุกคนนะครับ เจอเด็กชายพุชด้วยนะครับ กับครูอ้นก้นใหญ่มาเจอกันแล้ว วันนี้มีความพิเศษหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าครูอ้นเองจะต้องนะครับเข้ารับการประเมินนะครับ การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ กับเพื่อนๆครูผู้ช่วยทั้ง เจ็ด คนวันนี้นี่แอบดมยาก่อนนะครับ ระหว่างที่รอนะครับ ก็หาอะไรรองท้องก่อน ตื่นเต้นอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ตื่นเต้นนะครับ วันนี้ก็ประเมินครูผู้ช่วยไปทั้งหมด เจ็ด คนนะครับ นี่ก็เป็นครูอ้นนะครับ แล้วก็ครูเฟรม ครูลูกชิดครับ ครูพลอยนะครับ ครูเต็มนะครับ แล้วก็ครูแนนนะครับ ส่วนครูไผ่เป็นคนแรกนะครับ ลืมอัดคลิปไว้นะครับ อย่างงอนก็แล้วกัน ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคณะกรรมการทุกๆคนนะครับ ผ่านพ้นไปรอบที่สามแล้วนะครับ เวลาก็ผ่านไปเร็วมากนะ มาอยู่ที่นี่ประเมินครั้งที่สามแล้วนะครับ ช่วงบ่ายนักเรียนก็มาหานะครับ พอดีครูต้องการ power bank นะครับ ก็เอามาให้ครูยืมนะครับ เพราะว่าไฟดับไปพักหนึ่งแบตโทรศัพท์จะหมดก็ขอยืม power bank ของนักเรียนมาชาร์จนะครับ ก็เอามาให้ครูยืมนะครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ ทั้งภารกิจที่โรงเรียนแล้วก็การประเมินของตนเองนะครับ เก็บไว้เป็นความทรงจำอีกวันหนึ่งครับ